มาครับวันนี้ ผมจะมาวิเคราะห์ เลข เด็ดงวด หนึ่งทับแปด สองห้าหกสาม งวดนี้ก็คงจะเหมือนเดิมนะครับ คงหนีไม่พ้นเลขมงคล วันเกิดของราชินี รอเก้า งวดที่แล้วก็ออกแบบ ตรงๆไปเลย ของรอสิบ สองแปดหก วัน เกิดวันพระราชสมภพวันที่ยี่สิบแปด อายุหกสิบแปด ออกแบบ ไม่เกรงใจคนซื้อเลยนะ แบบออกตรงๆถ้าคนซื้อหวยเป็นก็คนรวย แต่เผอิญว่ามันเป็นเลขอันคนส่วนมากเลยไม่ได้ซื้อ เรามาวิเคราะห์ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสามดีกว่า ก็อย่างที่บอกไป คงหนีไม่พ้นเลขมงคล นะครับ เลขก็จะมีอยู่ สามตัวถ้าผมให้ คือสองหนึ่ง สองแปด กับ แปดเจ็ด ทำไมนะ ผมเชื่อว่า เขาก็ไม่อยากออกตรงๆแบบน่าเกลียด เขาจะ สังเกตตั้งแต่มิถุนามาแล้ว สี่สอง ก็ออกสองสี่ แล้วก็มาออกสองหก แล้วก็มาออก แปดหก งวดนี้ น่าจะสองหนึ่งน่าจะเด่นสุดแถมเป็นเลขอั้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดแปด ก็น่าจะอั้น สองแปด ก็น่าจะอั้น ไม่อั้นก็จ่ายครึ่ง ผมแนะนำให้ซื้อไว้ตั้งแต่เนิ่นๆหรือหาลอตเตอรี่ไว้เลยดีกว่า คือถ้าผมวิเคราะห์ ผมจะได้ ตัวนี้ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่แหละที่ผม คาดว่าน่าจะออกแน่นอน ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็คิดว่า วนอยู่นี่แหละ สำหรับเลขบนนะครับ ส่วนเลขล่างนั้นผมให้เลย สองหนึ่งกับ สองแปด อันนี้สำหรับล่างนะครับ ผมว่าน่าจะ ไม่พ้นหรอกวนอยู่นี่แหละ ขอบคุณที่ติดตามนะ รอดูผลแล้วกันวันที่หนึ่งสิงหาหกสาม ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยครับขอบคุณฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าถูกก็งวดหน้าก็ว่ากันใหม่แล้วกัน